เฮียฟอเรนไอสัตว์
Enemy double kill.
กูจะยื้อ กูจะยื้อเฮ้ย
Intro ไม่มีอะหาไม่เจอขี้เกียจหาด้วย
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับใน TARGU TV คนเดิม <laughs> ไม่ได้เจอกันนานนะครับทุกคน วันนี้เราอยู่เกม Arena of Valor นะครับก็ RV ครับ แต่ก็ เราไม่ได้เจอกันนานนะคือไอคลิปที่กูลงไปมันไม่ค่อยเป็นงานเท่าไหร่ก็แบบโอเคเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่า วันนี้ผมจะมาเล่นซาต้านะครับ และ เล่น 55 ครับไม่เล่น 33 แล้วครับไม่ได้ไม่เบื่อนะครับหมายถึง ผมอะ <coughs> ไม่ค่อยลงคลิปมานานต้องเล่นอะไรที่มันดีๆให้คุณดูหน่อยนะฮะ แรงไม่เอานะฮะแรงช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะฮะขอ ยึดครับยึดเมดครับยึด ไม่ให้นะฮะกูยึดนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับถ้ามันกระตุกกระตุกนะครับเพราะว่าอาจจะกระตุกได้ง่ายๆเลยนะฮะคนนี้เขาโอ้แมนแครี่ เอาไม่ป่าหรออ๋อไอริป่าวะเอาเรื่องนะทีนี้ ครั้งนี้เราก็ต้อง มา ประเดิมกันสักรอบไปคือเราไม่ได้ลงคลิปกันนานนะทุกคนคิดถึงกูไหมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปนานว่ายอดวิวตกหนักแน่เลยอ่ะ ก็ปิดเทอม3สัปดาห์นะครับผมก็จะอัพคลิปเรื่อยๆนะฮะเปิดเทอมมา ก็ผมก็จะลงนะฮะให้บ่อยขึ้นนะฮะเพราะว่าเทอมแรกมันค่อนข้างที่จะตึงนะฮะผมม.3 แล้วม.2 ก็ยิ่งตึงนะมีสอบโอเน็ตอีกอะ <laughs> อันนั้นยิ่งตึงเลยอ่ะ โอเคแล้วก็จะพยายามทำคลิปลงช่องบ่อยๆนะฮะเพราะว่า ไม่ได้ลงนานก็ทำให้ไม่ขึ้นฟีด YouTube นะฮะก็นะครับ ไปเจอกันตอนเริ่มเกมดีกว่านะฮะ ไป โอเคครับก็โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ <coughs> คือฝั่งนั้นก็มีนิ่มๆเยอะเลยนะ แต่คืออยู่ที่ผมหรือเปล่าก็อาจจะใช่นะต้นเกม ก็อาจจะกระตุกกระตุกนิดนึงครับขออภัยด้วยนะ <laughs> เครื่องไม่ได้อัดคลิปนานเนี่ยก็เลยแบบอาจจะมีกระตุกกันบ้างนะ ผมก็เลยปรับภาพกลางแล้วปกติผมปรับภาพสูงนะเนี่ยโอเค อันนี้ผมลง mod map นะฮะก็เลยจะดูสวยๆหน่อย แอดเน็ตมาว่ะ กระตุกแล้วเล่นไม่ค่อยถนัดเลย <laughs> กระตุกแล้วเล่นไม่ค่อยถนัดเลย แล้วตอนบินจะกระตุกขนาดไหนวะเอาแล้วเอาแล้ว แครี่มากดให้สวยงาม ไปช่วยออฟดีกว่า เพราะว่าเจอเรียวมะเนาะค่อนข้างที่จะสู้ยากหน่อย นี่ไงจะโดนเปิด first แล้วน่ะ นี่ไง
Maybe this is my
สวยสวย เอาได้ไหมล่ะได้ไหมล่ะ โอ้ยเขาจะเอาให้ได้เลยครับเขาจะเอาให้ได้เลยฮะ ไอชิบหายป่าแท็กกลางให้กูหน่อย เอออย่างนั้นแหละ แต่กูก็ให้เงินนะกูใจดีนะให้เงินนะ เออ กูก็จนสิครับรอเหี้ยเลย เอ้ยเวฟมาพอดีปกป้องตัวเองกันไว้ดีๆนะ เพื่อนร่วมทีม ตัวกูก็เลือดจะหมดหลอดแล้วไอ้เหี้ย
No mountains are too high
โอ้โหเขาเอาว่ะ ต้นเกมผมค่อนข้างแพ้ทางไอ้ตัวนี้นะครับ โลลิออนเนี่ยผมค่อนข้างที่จะแพ้ทางเลยแหละต้นเกม แต่ late game มันสู้ผมไม่ได้ครับผมเข้าประชิดมันได้นะเพราะว่าผมเวล4นะผมก็ต้องรอเวล4ทั้งนั้นแหละครับตอนนี้ โอเค เกมเรานำครับก็ใช่สิครับเราได้ kill นะฮะ <laughs> มันได้ kill เดียวเอง เอาดิเอาดิเอาดิสวยสวยสวยโอเคโอเค เฮ้ยซานิสมึงเปรี้ยวจี๊ดมากไอ้เหี้ยวิ่งใส่ในป้อมเลยถอยถอยมึงอย่าได้ป้อมกันดิวะ ใจเย็นพ่อหนุ่มเอ้ย เฮ้ยขอบใจมากรูอี้ โอเคไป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  ออฟไปทันปะวะ ออฟไปเลยไปเลยออฟไปเลย ออฟไปเลยออฟไปเลย กูยังไม่เวล4เลยเนี่ย กูไม่ได้เคลียร์ wave เลยเนี่ย <laughs> เออป่าเราดีอยู่นะเป็นงานอยู่เป็นงานเป็นการอยู่ เอาชิบหายแล้วป่ากู ชิบหายฟินิกมา เจ็บจี๊ดเจ็บนิดๆนะโอ้โห ป่ากูเปรี้ยวเกินอ่ะไม่ใจเย็นเลยป่ากู ก็ดีแต่ เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ ชิบหายเอากูแล้ว แตก <laughs> โอ้โห ไอ้เหี้ยฟอเรนมาจากไหนวะ กูก็กำลังเดินไปหาเลยเอาจริงๆนะคือผมจะเดินไปหาเว้ยผมคิดว่ามันจะฟาร์มอยู่ ผมก็จะไปบินสักหน่อยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมกูลนแล้วเนี่ยกูเจอฟอเรนกับโลลิออนปะชื่อโลลิออนปะเออน่าจะโลลิออนนะ โลไลออนหรือเปล่ากูไม่รู้เหมือนกันโลไลออนชื่อคุ้นๆนะเหมือนอะไรสักอย่าง บินกูมาแล้ว มึงโดนกูแน่ไอ้เหี้ยมึงทำอะไรกูไว้วะมึงก็หิวกูเกินไอ้เหี้ย เอ้า หนีกูได้เฉย ไอ้ห่าหอกมะละกอเน่า อะไรของกูวะ เฮ้ยเมื่อกี้จะได้แล้วครับแต่มันหนีกันได้ครับเสียดายอยู่เหมือนกัน อ้าวจิ้มกูได้เรียวมะแม่งเป็นหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เป็นหรือเปล่า กูเสียวฟอเรนว่ะฟอเรนป่าด้วยครับฟอเรนป่าขึ้นนะฮะช่วงนี้ นี่ไงมาแล้ว
No mountains are too high to climb.
เย้ย สวยสวย สวย โอ้ยมันฟิกเลยอะสวยสวยได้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  ดีงามมากดีงามมากไม่กลับไม่กลับกูไม่กลับ วิ่งไปเคลียร์ wave ดีกว่า ใช้ sprint เลยนะฮะเพราะว่ารีบฮะไอ้เหี้ยรีบมาเติมเพื่อนดีกว่า เอามังกรดิเอามังกรเลยเอามังกรเลย
Keep an eye on Abyssal
ไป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  เฮ้ยเฮ้ยได้เนี่ย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง เฮ้ยป่ามันอยู่นั่นไอ้สัตว์กูกลัวมันอยู่บูครับผมเลยไม่เข้า อ้าว ไอ้เหี้ยมันฟิก เสียดายว่ะ บินมาเอามันแม่งฟิกออกไอ้เหี้ย
Enemy has been defeated.
ถอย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  ระวังระวังระวัง ขอกูขอไอ้สัตว์ อือหือไม่มีบินด้วยกูใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Is not ready.
ไอ้เหี้ยแข็งอีกอะ
An ally has destroyed a
ไอ้สัตว์ ไอ้พวกมันก็รับมือผมเป็นอยู่นะไม่ใช่ไม่เป็นกันเลย มันเป็นเลยแหละพวกนี้แม่งฟิกหลบกูหลายรอบแล้วเนี่ยเบื่อเหมือนกัน
Defeated an enemy.
ไอ้เหี้ยฟอเรนไอ้สัตว์
Enemy double kill.
กูจะยื้อ กูจะยื้อเฮ้ย เอาไอ้เหี้ยบินไม่ขึ้น
Down.
ไอ้เหี้ยมันวิ่งไม่ถึงครับวิ่งเฮ้ยมันบินมันกลางปีกไม่ถึงเว้ยกลางปีกไม่ถึงไอ้เหี้ย โอ้เล่นขำๆนะครับ กลางปีกไม่ถึงไอ้เหี้ย ถ้ามันเดินหาผมใส่เมื่อกี้สักเซนเดียวนี่ผมก็บินใส่หัวมันแตกไปแล้วนะ เออ <laughs> เฮ้ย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  ออฟไอสัตว์เลนออฟอ่ะ กระตุกแดกมาก
Your tower has been destroyed.
ผมบอกเลยว่า ทั้งกระตุก ทั้งอะไรดี สู้ไม่ได้เลยออฟกูนี่นอ ให้กูมาเก็บงานตลอดเย็ดแม้
You have defeated
ไอ้ห่าเลนกลาง ป่ามึงอย่าเพิ่งฟาร์มเถอะตอนนี้ แต่ก็ฟาร์มได้แหละกูแค่พูดไปงั้น โลไลออนโลไลออนโลลีออนโลลีออนสงสัยเป็นโลลิคอน เฮ้ยกูเกลียดฟอร์เรนว่ะแม่งล้วงกูโคตรง่ายเลย กูอยากจะเอาแม่งชิบหายเลย เออเดี๋ยวโจ๊กเกิดอะโจ๊กเกิดอะ กูเสียวชิบหายเลยกลัวฟีนิกซ์ มาดิ ไอสัตว์โคตรแหลมเลยกู <laughs> มาไอ้เหี้ยมึงมาตอนเนี้ยไม่ได้หวั่นนะฮะไม่ได้หวั่น เหี้ยกูเอาได้เนี่ยเพื่อนอยู่ขนาดเนี้ย อ้าวเข้าอย่างนี้ โป๊ะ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  ทำอะไรทำอะไรมะเขือเน่าปอแปะอยากกินเหรออยากกินมะเขือเหรอเดี๋ยวกูไปเด็ดมาให้เลยเนี่ยบินไปเด็ดมาเลยต้นมันต่ำไม่ใช่เหรอวะ รอเอาได้สวย สวยงามสวยงามจังหวะนี้ ไม่ดันต่อ ก็ได้ เฮ้ยกูบินได้เนี่ย มันหนีกูไม่ได้ด้วย อ้าว ไอ้สัตว์ เมื่อกี้ใครมาลัดกูวะ เวเลสไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเวเลส มึงนี่เนาะ ไม่ค่อยพิ้วตอนลงแรงเลยอะตอนแรงแล้วผมพิ้วกว่านี้อีกครับ เอาไหมอะ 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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> ไม่เอาไม่เอา เอาไหมอะ ได้นะได้นะ ได้นะ เอาป้อมดีกว่า เอาได้นะได้นะอย่างนี้ เปิดอ่ะเขาเปิดว่ะเขาใช้อันติเคลียร์คีบว่ะ เอาดิเอาดิลูอี้กูเดินแหลมว่ะเอาดิเดินแหลมว่ะรอให้เอาดิ เอาดิไอ้เหี้ยกระตุก <laughs> กระตุกกระตุกหนักกระตุกหนัก กระตุกหนักมากทุกคน ท่านผู้ชมเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมโคตรกระตุกอะกระตุกชิบหายอะไอ้เหี้ยกูมองไม่ทันเลยอะตุกหนักเกิน เอาดิเรียวมะมึงก็เข้ามาสิ เอาสวยดิยืนนิ่งอย่างนี้ อ้าวเข้าป้อมไปชิบหายเอ้ยจบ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  เข้าป้อมเฉยเลยอะไรวะ อดเลยอดเลย ก็นะฮะคลิปนี้ ก็เหมือนเป็นการมา test เครื่องให้ท่านผู้ชมได้รู้นะว่าเครื่องแม่งกากขึ้นขนาดไหนอ่ะคือช่วงแรกทำคลิปเอาอีแม่งไม่กระตุกเลยใช่ไหมครับแต่พอ ผ่านมาได้ปีหนึ่งฮะปีเดียวฮะไอ้เหี้ยกระตุกชิบหายเลยนะฮะแค่อัดคลิป นี่แค่อัดแค่ความละเอียดน้อยมากนะฮะแค่720เองครับเมื่อก่อนได้ตั้ง1080นะฮะ ก็ยังกระตุกขนาดนี้อ่ะคิดดู ครับท่านผู้ชมผมก็เลยไม่ค่อยอัด RV ครับหรือพวกเกมที่ค่อนข้างที่ใช้แรมหนักนะช่วงนี้ ก็ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นอีกสักรอบนะฮะก็ เล่นเกมอะไรอ่ะก็บอกกันได้นะครับคือแบบเกมไม่ค่อยจะมีเล่นแล้วช่วงนี้ผมเลยมาอัด RV นี่ไง ก็ช่วงนี้ RV มีกิจกรรมเยอะแยะเลยนะผมก็ อันนี้อันใหม่วะ <laughs> เพิ่งเห็นนะเนี่ยมาก่อนจะปิดคลิปนะครับ ก็มาลองช่วยอลิสหน่อยสักครั้งหนึ่งนะฮะเผื่อสุ่ม ช่วยอลิสได้เฮ้ย มีแค่3ชั้นเองนะเนี่ย3ชั้นเองครับท่านผู้ชม อย่างยีจะปากกระเป๋ายิงฉุดเอาไอ้แค่นี้แล้วกัน เอาเจออลิสด้วยครับท่านผู้ชม เจออลิสด้วย รับรางวัลไปครับ มีท่าเต้นลิงกับท่าเต้นมูลาดนะฮะก็ถ้าใครอยากได้ skin พวกนี้ก็มาเอากันได้นะมีแค่3ชั้นเองถือว่าง่ายมากเลยนะแค่3ชั้นเอง โอเค ไหนๆก็ มาขนาดนี้แล้วก็จบคลิปกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าผมขี้เกียจอัดหลายหลายตานะฮะ ตาเดียวก็พอนะฮะ <laughs> เครื่องไม่ไหวนะฮะ ตาเดียวก็พอ เครื่องไม่ไหว ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอละตัวลาไปก่อนนะฮะ <laughs> พูดติดๆขัดๆไม่ได้ทำคลิปมานานก็อาจจะพูดติดๆขัดๆกันบ้างนะครับ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้านะครับ โชคดีกันล่ะ บ๊ายบายจ้า